พร้อมแล้วนะครับ วันนี้ผมถ่ายทำวันที่ 23 นะครับ เดือน 1 แล้วก็ 67 ตัวนี้เป็นเบอร์โทรของผมได้นะพี่ ถ้าจะติดต่อแล้วก็เป็นเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันทั้ง ID ด้วยนะฮะ 0980898688 นะครับ แคปหน้าจอนะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมเขียนไว้ด้านบนให้นะครับ มีกำลังประกอบนะครับ กำลังประกอบกันอยู่นะฮะ ส่วนคนผลิตก็ผลิต คนส่งก็ส่งนะครับ แต่ดีอย่างก็คือสั่งปุ๊บก็ส่งเลย ไม่ต้องรอนานเหมือนแต่ก่อน แล้วก็เหมือนกับที่อื่นๆด้วยนะครับ ไวขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวผมจะโปรเบอร์ 1 แล้วก็ไปถึงเบอร์ 6 นะครับ เพราะว่า งานที่มันไม่ซ้ำกันเนี่ยมันจะมีประมาณหกอย่างนะครับ ส่วนเรื่องสต็อกมันก็มีอยู่นะครับ ไม่ยากมากนะครับ ก็จะส่งได้เลยที่เราทำเสร็จไว้แล้วอย่างเงี้ยนะฮะ ก็มีตั้งแต่ช่วงชัก 70 80 <coughs> โอ้ย นะ แล้วก็มีด้านนี้ ส่วนผมจะโปรนะครับ วันนี้ก็คือผมแถมเลเซอร์ให้ด้วยนะครับ มีเลเซอร์อยู่ประมาณ 100 ชิ้นมั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแถมให้นะครับ เลเซอร์แสงเขียวชาร์จได้นะครับ มีแท่นชาร์จ มีอุปกรณ์ให้ครบหมด มีตัวขาตั้ง มีตัวน็อตปรับอะไรต่าง ไม่ยุ่งยากนะพี่ ตัวเลเซอร์นะครับ เมื่อวานผม test กับดาราท่านหนึ่งแล้วก็ยิงกลางแดดเลยนะครับ ปรากฏว่าก็ใช้ได้หมดเลย 20-30 เมตร แดดแรงมากนะครับ ผมดำหมดเลยนะครับ ไม่มีผลเลยแสงเขียวนะครับ แสงเขียวมันจะตัดกับแสงพระอาทิตย์ มันจะคนละสีกันนะฮะ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัวเลเซอร์นะ ปรากฏว่ายิงดีด้วยนะครับ ไปดูกัน มีแต่งานไม้ประดู่นะครับ เบอร์ 1 <coughs> โทษทีนะ ผมโปรเหลือ 2,000 บาท ปกติแล้วตัวปืนตัวเดียวเนี่ยผมโปรอยู่ผมราคาอยู่ 2,500 นะครับ ผมลดเหลือ 2,000 ลดมา 500 ส่วนงานนะฮะ เบอร์ 1 จะเป็นแบบนี้นะครับ ทรงกำคอร่องแก้มนะครับ มันจะเป็นเรียบๆตรงที่จับมือจะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าขายดี มีตัวขา ตัวกล้องให้นะฮะ ตัววางกล้องตัว red dot ด้วยจะเป็นเลเซอร์ต่างๆจะเป็นตัวนี้นะครับ เบอร์ 1 ช่วงชัก 70 เซน ยาง 10 เส้น ตัวง่ามทำ safe กันลั่นทั้งหมดเลยนะครับทำ safe กันลั่นก็คือสำคัญมากพี่เป็นห่วงด้วยเห็นไหมไอ้ตรงเดือยเนี่ยมันจะมีสลักอยู่ตรงเนี่ยนะฮะตรงกระเดื่องเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเอาไว้เห็นไหมกดไม่ลง ถ้าเกิดเราดึงลงมาอย่างเงี้ยนะครับ กดมันจะไม่ลงเลย โดยปกติถ้าเกิดมันจะลั่นเนี่ยนะบางทีเราไปวางกับพื้นเนี่ยมันจะรูดกลับมาเลย ถ้าเกิดเราขึ้นยางอยู่นะครับ อันนี้เป็นผลดีด้วยปลอดภัยนะครับ มียางติด ผมจะมียางแบบนี้ <coughs> ให้สองชุดนะครับ แล้วก็มีลูกกระสุนให้หนึ่งกล่องนะครับ ลูกกระสุนก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งขวดอยู่ 100 กว่านัดนะครับ ไป ผมโปรเหลือ 2,000 แถมเลเซอร์ให้ วันนี้วันที่ 23 เบอร์ 1 จะเป็นแบบนี้นะครับหงายไปเลยนะครับ แล้วก็เบอร์ 2ตาลายเหรอวะพี่น้อง เบอร์ 2 จะเป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะครับ เนี่ยล่องนิ้วจะเป็นตรงนี้นะครับ มันก็จะกระชับมือขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วแต่ชื่นชอบพี่ อันนี้เป็นเบอร์ 2ช่วงบน ชุดบนจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ เบอร์ 3จะเป็นตัวมือสอด ตัวที่ผมรีวิวไป เมื่อวันที่ 21 นะครับ จะเป็นปืน เบอร์ตัวนี้นะครับ จะเบาลงมาหน่อย นะครับ ไปเบอร์ 3 เบอร์ 4นะครับ พวกนี้จะเป็นคนละราคากัน ตัวนี้จะเป็นช่วงชัก 80 ช่วงชักวัดจากก็คือตัวหัวไกเนี่ยนะครับ ยืดเวลามันเหยียบออกไปแล้วนะครับ จะไปสุดถึงนู่น 80 เซน ยาวโดยรวม1เมตร25 ตัวนี้ยาวประมาณ1เมตร1เมตร12นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ต่างกันก็ประมาณ 10%นิดๆ เบอร์ 4 จะเป็นเหมือนทรงกำคอ เรียบๆเหมือนกับตัวเบอร์ 1 เลยนะครับ แต่ว่าชุดนี้จะเป็นราคาผมโปรเหลือ 2,500 แถมเลเซอร์เหมือนกันนะครับ แถมเลเซอร์เหมือนกัน ปกติตัวปืนตัวเดียวมัน 2,900 นะครับ ปีนี้ผมลดไปหมดแล้วนะครับ กำคอ ล่องแก้มนะครับ ความแรงคุณพี่ต้องยกให้ชุดนี้ <coughs> นะครับ เพราะว่า ตัวยางเนี่ยมันจะใช้ 4 มิลรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้มันจะใช้เป็นขนาด 6 มิล ยางมันจะใหญ่กว่านะครับ ตัวผ้ารองต่างๆก็จะยิงลูกใหญ่ได้ดีขึ้น อย่างเช่น ลูกแก้ว 16 มิลต่างๆก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ โอเค ส่วนตัวไกปืนก็จะเป็นตัวไกปืนสแตนเลสเกรดดีกว่านะครับ มันก็เหมาะสมของแต่ละรุ่นเพราะรุ่นนี้มันจะแรงมากพี่แรง ที่ผมรีวิวก็ยังเป็นรุ่นนี้อยู่ก็ยังถือว่าแรงนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับก็ต่างกัน โอเค ถ้าเกิดบ้าพลังหน่อยก็เล่นรุ่นนี้นะครับ ถ้าเราไปไล่อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เอาไปล่าแบบไม่ไกลมากนะครับ ชอบกระทะรัดก็เล่นรุ่นนี้ 2,000 รุ่นนี้ 2,500 นะครับแจ้งให้ชัดหน่อย กำคอล่องแก้มเรียบๆแบบนี้ครับ ก็จับกระชับมือดีนะฮะ ตัวนี้ 2,500 แถมเลเซอร์ ส่วนเบอร์ 5นะครับ จะเป็นทรงมือสอดแบบนี้ ทรงมือสอดถ้าเกิดชื่นชอบก็เล่นตัวนี้นะครับเบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 6 จะเป็นตัว กำคอล่องนิ้วนะครับกำคอเหมือนกันแต่มันจะเป็นร่องนิ้วตัวนี้ตัวจับนะครับ เรียกว่ากำคอล่องนิ้ว โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะมีอยู่ เบอร์ไปดูตรงนี้แล้วกัน เนี่ยครับ สูงหน่อย ตั้งแต่เบอร์ 1ถึงเบอร์ 3นี่แหละครับโล2,000นะครับ ช่วงชัก 70 ตัวนี้เป็นช่วงชัก 80 ยาวกว่า ก็ต่างกันเรื่องยางแล้วก็เรื่องไกปืนนิดหน่อยนะครับ ก็ option ขึ้นมาหน่อย 2,000 กับ 2,500 นะครับ ส่งได้เลยครับวันนี้วันที่ 23 นะครับภาคอีสานกทมเรียงต่างนะครับ เชียงเหนือเรียงต่าง ส่งวันเดียวถึง เชียงใหม่เชียงรายเรียงต่างนะฮะ เป็นเรื่อง ไปเดี๋ยวไปดูกันอย่างอื่นก็ ส่วนเรื่องการยิงผมยิงให้ดูเยอะแล้วนะครับ ลองดูเอานะฮะยิงไม่ยากใช้งานสไลด์ ฝากกดติดตามด้วยครับคุณพี่ เพราะว่า บางทีผมไลฟ์สดต่างๆมันจะคุณพี่จะเจอก่อนเลยนะครับบางทีหุนหวยราคาเรื่องอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่านี่ก็ถือว่า ราคาถูกแล้วนะครับ แคปหน้าจออเดอร์นะครับ 0980898688 นะครับ ทั้ง ID แล้วก็ทั้งเบอร์โทรนะครับ ทั้งไลน์อะไรต่างๆคือเบอร์นี้เลยนะ ตัวเดียวกันนะ วันนี้วันที่ 23 ที่บอกวันด้วยนะครับ เป็นคลิปใหม่นะฮะสำหรับวันนี้เลยถ่ายทำช่วงเช้าด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับนะฮะ โอเคครับผมถ้าสนใจตัวไหนก็ทักเข้ามาเลยนะครับ ผมรอรับสายอยู่นะครับ